น้ำแรงเกิน
จูจู
ไปเดี๋ยวนี้ เจ้า
เป็นสีบี
ตัวเล็กเหรอ ชี้ชูใครอยู่ในนั้นชี้ชู
น้องทาโกะ
ใครอยู่ในนั้นชี้ชู
ตีโต
ชี้จู เป็นไงน้ำตรงนู้นเป็นไงแรงไหม น้ำแรงตรงนู้นน้ำแรง
นี่พ่อยอแล้วนะ
โยนอะไรอ้าวก็ไม่มีเล่นติ
ถ้า ดูดไปอยู่ ช้างดูดไปหรือเปล่า
ใช่ถ้าเราลงไปเดี๋ยวท่ามันจะดูดไป โอ้ยหัวเปียกเลยเหรอพี่เลยกล้าเล่นน้ำแรงเหรอไหนพ่อดูดิ เล่นน้ำแรงเกิน
จูจู
ไปเดี๋ยวนี้ เจ้าทากกลับไปเดี๋ยวนี้อย่ามาทำฉันนะ หนูให้น้องทำผมให้เอาน้องทำผมให้พี่ดิ ทำผมให้เราหล่อดิ โอ้น้องเป็นช่างตัดผม
น้ำใส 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 ไว้ให้เล่นกระโดดให้เล่น เย็นมาก
เย็นมากเหรอ
กระโดด
เย็น น้ำเย็นไหม
น้ำใส
น้ำเย็นน้ำใส
หนาว
หนาวถ้าเย็นจะหนาว
หนาวหนาว
เมื่อคืนใครเห็นหิ่งห้อยมั้งเมื่อคืนเนี่ย
ที่เห็น
หิ่งห้อยตัวสีอะไร
วัดยิ
ที่บ้านเราไม่มีใช่ไหม
แม่กากบาทที่เลี้ยงมากากบาทที่เลี้ยงมา
กากบาทผิดเหรอ ที่เลี้ยงมาเขาอยู่ในป่าเพราะเห็นมันอยู่ตรงนั้นน่ะสีเขียวตรงนั้นน่ะ ที่มันอยู่ต้นไม้ใช่ไหม
สีเขียว ลงเป็นสายรุ้ง
ใส่เลย พี่กาเข้ากางเกงแล้ว อาบน้ำเหรอ หนูทำเองได้แล้วนะ
อ่านนะตรงนี้
ไม่มีสบู่เลยพี่สบู่ไม่ได้เอามา
ไม่อาซาโบ
เอาสบู่มาปะ
ไม่
เยอะ ไม่มีใช่ไหม จะเจอหมาป่าแบบยายไหม เจอไหมพี่
ไม่
ไม่มีแล้วพี่เจอยัง
ยัง
ยังไม่เจอ
น้ำฟ้า น้ำฟ้า ไว้
อ้าว หัวหลุดเลย มันคือใบไม้มหัศจรรย์ ตอนนี้เอ้ยหุบไปแล้ว น้องโกะลองสิน้องโกะลองสิ เอาใกล้ๆก็ได้ลองสิ ใช้นิ้วมันไม่เป็นไรมันเป็นธรรมชาติ เฮ้ย มันหุบไปเอง
น้องเอาที่ขูดใส่มาชูยูยู
เฮ้ยเป็นไปได้ไงเอาละก้าลองสิลองอันหนึ่งสิ เฮ้ย ดูนะดูพ่อนะดูตัวนี้นะดูตัวนี้นะตัวใหญ่นี่นะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมันมีชีวิต มันมีชีวิต ต้นไม้มีชีวิต ต้องรีบไปบอกแม่แล้วว่าต้นไม้มีชีวิตดูนะดูนี้นะวับ เฮ้ย วับวับเฮ้ยวับเฮ้ย เกิดขึ้นได้ยังไง เป็นไปได้ยังไง
อุ้ยเราด้วยอันนี้เป็นสีบี
ตัวเล็กเหรอ
ไป
มันยังเด็กอยู่หุบไม่เป็น ไปพวกเราเดินทาง
โอ้ยไม่บอกแม่แล้ว
ไปบอกแม่ว่ามีต้นไม้อีหุบด้วย มันหุบเองได้ เป็นไปได้ไงนี่ใกล้ๆนี่ละกัน
เอาเลย เอ้า
มันทำงานอัตโนมัติ หรือว่ามันเป็นต้นไม้ใจร้ายที่มันกินพวกแมลงเข้าไปในปาก เหมือนไหมในการ์ตูนนะเหมือนไหม เหมือนหรือไม่เหมือนหรือไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ใช่ไหม ไปพวกเราเดินทางต่อ เดี๋ยวค่อยมาเล่นใหม่ไปใส่ชุดว่ายน้ำ ไป แล้วแค่กลัวเหรอ กลัวเหรอแล้วแกขยี้ตาใหญ่เลย ไป
โดนยุงตีแล้ว
เฮ้ยโดนยุงติด ไปพวกเรา